สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาทำน้ำตกกันนี่ อันนี้ผมย่างแล้วก็ซอยเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ถ้วย เอานี่เอาแค่ถ้วยเดียวจานเดียวนะครับ พอ นะครับ ที่เหลือก็ เอาจิ้มแจวเอาครับ อันนี้ผมแบ่งมาทำน้ำตกนะครับ ทุกคน เรียบร้อยแล้วนะครับ ปรุงเครื่องอย่างเดียวทีนี้มา มีข้าวคั่วนะครับข้าวคั่ว ครับเอาข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วเข้าไปถ้วยเดียวจานเดียวครับ พอเอาไม่ต้องเยอะ นะครับ อะไรนี่พริกป่นครับพริกป่นก็ต้องใส่พริกป่นหน่อยนึง นะครับ แล้วแต่เผ็ด นะครับ เผ็ดน้อยเผ็ดมากเนาะ นี่แหละง่ายๆนะครับ เอาแค่ จานเดียวพอ อันนี้น้ำตาลนะครับ น้ำตาลผมก็เอาสักเอา น้ำตาล อันนี้น้ำตาลนะครับ น้ำตาล อันนี้ยายชู <laughs> ยายชูขาดไม่ได้ครับยายชูเอา โอ้โห ใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้ผงนัวนะครับ เอาผงนัวหน่อยหนึ่ง ผงนัวไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่พอได้กลิ่นเฉยๆครับ เนี่ยผมไม่ใส่เยอะนะครับ ใส่พอได้กลิ่น เอาน้ำปลา น้ำปลาครับ เอาพอประมาณก่อนเดี๋ยวค่อยชิม มะนาวทุกคน มะนาวขาดไม่ได้เลยมะนาวครับ เดี๋ยวใส่ไปรอบหนึ่งก่อน ขาดเหลือค่อยว่ากันนะครับ เอาผมว่าใส่ไปเลยล่ะเนี่ย อันนี้ก็ลูกโดดที่ซอยไว้แล้วครับ หอมแดง จะได้ โคเลทีเดียวเลยอ๋อ ใส่ไปเลยนะครับ อ๋อ นี่อะไรเครื่องหอม เอาใส่ไปทีเดียวเลยครับ โอ้ ผมว่าจี๊ดจ๊าดแน่นอนนะแล้วก็คีเรเลยครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ทุกคนดู หอม แต่ข้าวคั่วผมคั่วตำเองนะครับคั่วตำไว้ คนดูนี่ เอา เดี๋ยวให้มันเข้ากันก่อนครับ กลืนน้ำลายแล้วครับ หอมหอมหอมครับหอมมากเลย มา เดี๋ยวผมจะเอานี่ออกก่อน มาใส่นี่ เดี๋ยวเอาจานนี้ใส่ เดี๋ยวเอาจานนี้ใส่ครับ เพราะว่าใส่กับถ้วยจะไม่เห็น นะครับ ทุกคน เดี๋ยวใส่จานนี้ดีกว่า จานที่ใส่ผักตะกี้นะ อื้อหือ ทุกคน อ้าว หอมมากเลยครับ มาเดี๋ยวผมขอชิมรสก่อนนะครับ ไหน เอาช้อนนี่แหละ ไม่ได้ใช้แล้ว ขอชิมรสก่อนนะครับ อื้อหือ ทุกคน ยังกะจับวางเลยครับ แซ่บมากๆ เลยครับเนาะ พอดีเลยครับ แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็บีบใส่หน่อย แต่ผมว่าพอดีแล้วของผมเนี่ย รสชาติผม เอา อันนี้ของผม ผมว่าพอดีแล้วเนี่ย เอา นี่ดูทุกคน ว่าหน่อยเดียวนี่ก็ได้จานหนึ่งนี่ก็อิ่มแล้วครับ เอา นี่ ทุกคนจ๋า นี่ ผักชี เอา นี่ผักชีนะครับ ลูกโดดก็มีนะครับ นี่ลูกโดด กระเทียมก็มีนะครับ นี่ เตรียมพร้อมไว้หมดแล้วครับผม นี่ อันเป็นว่าเสร็จครับผม เรียบร้อย มาจ้า แซ่บๆ ด้วยกันครับ